สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะพี่ๆขาวันนี้พบกับ EP 628 ค่ะประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ 11เย็นวันพฤหัสบดีที่ 6 ค่ะพี่ๆขา เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 นะคะวันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน1ชุดนะคะ1ชุดวันนี้น้องมี20รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่200บาทนะคะ1องค์200บาทจ้ะถ้ารับ2องค์300บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะน้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ1วันน้องมา2รอบจ้ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะฝากพี่ๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ รายการที่1ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะสมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ เก่าสวยจ้ะ รายการที่1นะคะต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะรายการที่2เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จไกเซอร์นะคะรายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะรายการที่3พ่อท่านนำวัดดอนศาลานะคะปี19จ้ะ พ่อท่านนำวัดดอนศาลานะคะพี่ขา รายการที่3จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะคะรายการที่4หลวงปู่ชอบฐานสโมจ้ะ ปี14ค่ะพี่ๆค่ะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะคะ รายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5จ้ะรายการที่5เป็นล็อกเก็ตพระแก้วมรกตนะคะ รายการที่5จ้ะต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่6เป็นพระ25ศตวรรษจ้ะเป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ๆค่ะพระ25ศตวรรษรายการที่6จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่7เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะรายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8เป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ ปี28ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9จ้ะรายการที่9เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ประถมนาม200 ปีนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ รายการที่ 10 นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 10จ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 11จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆค่ะ 12 เป็นพระอุปคุตค่ะ พระอุปคุตพิมพ์ตั๊กแตนนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 12จ้ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆขาพระอุปคุต รายการที่ 12จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ 13 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองจ้ะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ พระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อทับ วัดทองจ้ะเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆขา รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14จ้ะ14 เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่ 14 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 15จ้ะ15 เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อจ้อยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสนะคะ ด้านหลังมีตะกรุด 3 ดอกจ้ะ หลวงพ่อจ้อยค่ะพี่ๆค่ะวัดศรีอุทุมพรนะคะ รายการที่ 15จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 16ค่ะพี่ๆค่ะ16 เป็นประหลัดขิกเขาควายจ้ะ ประหลัดขิกเขาควายนะคะ น้องสุภาไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่ 17 นะคะ 17 เป็น พระนางเม็ดมะเคล็ดค่ะพี่ๆขา พระนางเม็ดมะเคล็ดนะคะพี่ขาวัดกำแพงจ้ะ รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ 19 เป็นวัวธนูจ้ะ วัวธนูยันแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะมียันด้านข้างจ้ะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ วัวธนู รายการที่ 19จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆค่ะ 20 เป็นเท้ากุเวนเนื้อดินค่ะ เท้ากุเวนเนื้อดินค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เท้ากุเวนรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วค่ะทั้ง 20 รายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ